ถ่ายรูปรอบนอกด้วยตัวเอง จะรับปริญญาเนาะแต่ก็ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยก็อยากได้ feel นี้นะ feel photo booth แบบน่าฮักน่าฮักถ่ายเองได้แล้วก็ใช้พื้นหลังแบบผนังห้อง สิ่งแรกที่ต้องมีก็คือกล้องนะเจ้าอันนี้คือยืมแฟนพี่สาวมา สิ่งที่สองที่ต้องมีก็คือนี่รับปริญญาก็ต้องมีชุดครุยกันนะเจ้าเรามาใส่กันเลยตื่นเต้นขออนุญาตใส่แว่นนะทุกคนตอนนี้มองมันเลย โลกมันชัด หุ้ยใส่แว่นก็รอดปะหรือยัง ชุดครุยก็คือตัดที่ครุยนิสิตานะเจ้าของร้านน่ารักมากนะทุกคน เด็กมอธุรกิจหรือว่ามอมอเกษตรหรือว่าอะไรเงี้ยเขามีหมดเลยนะ เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปเซตกล้องแล้วก็ตั้งกล้องกันเลย เอาแต่แล้วนะทุกคน นั่งกินข้าวอยู่แล้วก็ได้ว่าลืมปิดคลิป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ่ายเองแล้วมันเหนื่อย มันลำบากลำบนมากในการที่แบบตุ๊ดตุ๊ดแล้วชุดมันยาวมันนั่งทับนั่งเต็งจะจ้างช่างก็ได้ แต่ถ้าจะประหยัดอย่างอีฉันก็เพื่อเปลี่ยนมาช่วยถ่ายก็ได้ถ่ายกำเดียวเจียนี่ประมาณนี้เจ้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย